ช่วงเปิดประตูสู่โลกกว้าง
กลับขึ้นมาสู่ช่วง iSearch กันต่อเลยดีกว่าครับโพสต์ช่วง
โอ้ ตกใจนะตกใจนะ
iSearch ของเราในช่วงนี้นะครับเอาใจสำหรับใครที่เป็นแฟนคลับของ Gandam
โอ
ใช
บางที่เป็น้ร้านกาแฟ
่
Gandam นะครับนี่ก็เป็นโรงแรมเพราะฉะนั้น
โรงแรมค่ะโอ้
เปิดรายการด้วยแบบ
ถูก
ตกใจหมดเลย
ท่าหน่อย
ไปเลยค่ะ ไปค่ะ ไปดูเรื่องราวของ iSearch ที่ประเทศญี่ปุ่นที่เมืองโตเกียวกันค่ะ
ค่ะ
ที่แรกที่พี่จะพาไปนะคะ เป็นร้านกาแฟ Gandam หรือเรียกว่า Gandam คาเฟ่
ครับ
อยู่ที่อากิฮาบาระหรือ
ค่ะ
อืม
ว่าที่เรารู้จักกันดีว่า Electric Town นั่นเอง
อื
ครับ
ไปดูหน้าตาค่ะว่าร้านกาแฟเก๋ๆนี้จะหน้าตาเป็นอย่างไรค่ะ
ม
ที่เห็นอยู่นี้นะคะ เป็นร้าน Gandam คาเฟ่ค่ะเดินออกจากที่พี่บอก
ครับ
เจ อาร์ อากิฮาบาระประมาณหนึ่งนาทีก็ถึงแล้ว
อืม ครับ
พอเดินเข้าไปในร้านปุ๊บเนี่ยก็จะเป็นตู้โชว์ Gandam
อืม
อืม
ในหลากหลายภาคนะคะ ให้แฟนๆเนี่ยได้ไปอินบรรยากาศ Gandam ที่ตัวเองชื่นชอบเลยทีเดียวนะคะ
ครับ
และร้านนี้เนี่ยเป็นร้านของบริษัทบันไดผู้ผลิตของเล่นชั้นนำก็คือเป็นคนผลิตของเล่น
อืม
Gandam นั่นเอง
ครับ
ค่ะ
นะคะเข้าไปถึงแล้วเนี่ยก็ไปดูไปถ่ายรูปเรื่องราวต่างๆได้
อืม
แต่ที่น่าสนใจก็คือว่าจะมีกระเบื้อง
อืม
อืม
ที่อยู่ในร้านเนี่ยนะคะเขาจะมี paint รูป Gandam แล้วก็มีลายเซ็นผู้แต่งไว้ด้วย
ค่ะ
อืมครับ
บางอันเป็นรูปบางอันเป็นลายเซ็นแบบเราคือ ญี่ปุ่นเกาหลีเนี่ยชอบเซ็นลายเซ็นบนกระเบื้องอะแล้วก็แปะ ปู
อืม
เป็นอนุสรณ์สถานไว้
ไว้อย่างเงี้ยเก๋ๆเท่ๆใช่เป็นสไตล์นี้ต้องไปถ่ายรูปกันนะคะ
ครับ ครับ
ค่ะ
แล้วก็กาแฟค่ะไหนๆไปร้านนี้แล้วเนี่ยสั่งกาแฟสักแก้วหนึ่งเพราะว่าฟองของกาแฟก็จะเป็นรูปเก๋ๆ
ครับ
Gandam ดีไซน์เป็น mechanic การทำกาแฟเช่น
อ๋อเหรอ
อืมครับ
เดียวกัน
กินไม่ลงแน่เลยเนาะ
อืม
ถ้าเกิดทานเสร็จแล้วอยากจะแวะเข้าห้องน้ำไปดู
สวย
โถส้วมก็จะมีสีสันเป็นสไตล์ฉูดฉาดตามการ์ตูนเช่นเดียวกันว่า
เป็น Gandam ครับอ๋อ
โอ
โทนสีของ Gandam เป็นแบบแด้งเหลืองก็จะเป็นแบบ
เออเออเออ ครับ
โถส้วมสีจี๊ดจ๊าดด้วย
อืม
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครเป็นแฟนของ
เลิศ
Gandam ควรจะแวะไปนิดนึงที่ Gandam คาเฟ่นะคะ
ค่ะ
ย้ำอีกครั้งอยู่สถานีรถไฟฟ้าอากิฮาบาระนะคะแล้วก็เดินออกไปประมาณหนึ่งนาที
ครับ
เปิดทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ตั้งแต่เวลา สิบโมงถึงห้าทุ่ม ส่วนวันเสาร์เนี่ยเปิดเร็วหน่อย เปิดเวลา แปดโมงครึ่งถึงห้าทุ่มเช่นเดียวกัน
ครับ
อาทิตย์และวันหยุดราชการเปิด แปดโมงครึ่งแต่ว่าปิดเร็วคือปิดสามทุ่มครึ่งนั่นเอง
อืม
พอพี่บีมพูดถึงโอไดบะเราก็เลยจะพาไปเที่ยวโอไดบะต่อเพราะว่าหุ่นที่พี่บีมพูดถึงเนี่ยอยู่หน้าโรงแรมซึ่ง
เออ
search มาให้ได้ดูกันค่ะ
เออ
อ้าวไปทุกที่ถ่ายแต่ข้างหน้า
บังเอิญใช่ไหม
เออ
ไม่เคยรู้เลยเป็นโรงแรมด้วยเหรอ
อ่าหลายๆคนที่ดูรายการไอทีอยู่ตอนนี้อยากจะเห็นภาพแล้วนะคะเราไปดูภาพของโรงแรมสำหรับคนรัก Gandam กันเลยค่ะ
ครับ
ที่เห็นอยู่นี่นะคะนี่เองค่ะหุ่นที่พี่บีมบอกนะคะที่หลายๆคนมองหาว่าหุ่นที่ตัวใหญ่มากสำหรับคนรัก
ครับ อืม
Gandam อยู่ที่ไหนอยู่ที่นี่ค่ะที่ย่านโอไดบะที่โตเกียวนั่นเองค่ะ
ดูดิ
โรงแรมแห่งนี้นะคะก็คือ The Grand Pacific Le Daiba Hotel นั่นเองค่ะเราไปดูหน้าตาของห้องที่เขาตกแต่งเป็น
ครับ
Gandam กันค่ะถ้าสังเกตดีๆนะคะมีทั้งผนังห้อง
อืม ครับ
ลายบนพรมก็ยังเป็น Gandam
เออ
ผ้าปูที่นอน
เตียงนอนก็ Gandam รวมไปถึงในห้องน้ำซึ่งดูดีๆนะคะไม่ได้มีแค่การตกแต่งห้องเท่านั้นนะคะเฟอร์นิเจอร์ต่างๆทั้งหมดเนี่ยก็เป็น
ครับ อืม อืม
Gandam เช่นเดียวกันไม่ว่าจะเป็น โต๊ะเก้าอี้คือบอกได้เลยว่าใครที่เป็นแฟนพันธุ์แท้ของ
อืม
Gandam ไปที่นี่นี่ฟินเราเราก็ไม่สามารถที่
มีทุกสิ่งอ่ะ
ครับ
เออมันมีทุกสิ่งจริงๆ
คือ Gandam เนี่ยมันอารมณ์ประมาณอยู่ในยานอวกาศ
ใช่
เออก็เลยจะเป็นเหมือนใช่ครับ
ก็ต่อสู้กันอะแต่เราไม่ดูรายละเอียดอะถ้าถามโดเรมอนเราก็จะแบบตอบได้ แต่แต่
<laughs> ว่าแต่ดูดีนะ
เออแต่สำหรับคนที่ดูดูดูรายการไอทีอยู่ตอนนี้แล้วรัก
ครับ
Gandam นะคะและอยากจะไปที่นี่นะคะเขาบอกว่าที่นี่เนี่ยไม่ได้มีความเก๋เฉพาะการตกแต่งห้องแล้วก็ดีไซน์ต่างๆนานาอาหารเช้าอ่ะ
อืม ครับ
ค่ะ
เขาก็มีการตกแต่งต่างๆนานาให้มีกลิ่นอายของความเป็น Gandam ด้วยเหมือนกัน
โอ้เท่
ครับ
เออใครที่อยากจะไปตามรอย
อะ
Gandam อย่างที่
อ่
ครับ
ตนบอกนะ
า
เออ
สามารถที่จะไปพักได้นะคะที่นี่เนี่ยเขาสนนราคาอยู่ที่ สองหมื่นหกพัน เยนต่อคืน
โห
ครับ
เท่าไหร่พี่บีมคำนวณสิ
โอ้ยเกือบหมื่นนะคืน
เออเกือบ
อืม
ละเกือบหมื่นบาทนะ
หมื่น
ถ้าเราไม่มีปัญญาที่จะไปนอนที่นี่ผมว่าไปถึงเสร็จปุ๊บแล้วถ่ายรูปเช็คอินนี่ก็เป็นอะไรที่เจ๋งมาก
ข้างหน้าข้างหน้าไปถ่ายรูปกับหุ่น Gandam ข้างหน้าไงแค่นั้นพอละ
เออ แล้วก็เช็คอินนะ
เปล่าขอเลยขอเข้าไปถ่ายรูปห้องนี้นิดนึงเข้า
เช็คอิน
เออ ช่วงหน้านะครับพี่บีพี่อุ้มครับผมจะพาทุกคนเนี่ยไปพบกับภาพบรรยากาศคอนเสิร์ตของเจ็ดหนุ่มที่สาวๆหลายๆคนนี่นะครับหลงรักพวกเขาจากท่าเต้น แมงป่องพยองเดชครับจะได้บอกว่าขาขึ้นมาไม่ได้
<laughs> เอาอย่างนี้เรารู้ว่าใคร
อยากโชว์อยากโชว์
นี่ก็คือเจ็ดหนุ่มวง Infinite นั่นเองครับ
ใช่แล้วค่ะ
อดใจรอช่วงหน้า ไอ ซี นะครับ
ค่ะ